ที่ดินพร้อมบ้านนะครับ ห่างจากถนนลาดยาง 20 เมตร ด้านหน้าเป็นวิวของ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ความกว้างของที่ดิน ด้านหน้า 20 เมตร ลึกเข้าไปอีก 20 เมตร ทางเป็นทางสาธารณประโยชน์กว้าง 8 เมตร น้ำไฟอยู่หน้าแปลง มีบ้านเลขที่ ที่ดินพร้อมบ้านใกล้ๆกรุงเทพนะครับ อยู่ในแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหาร ตลาดนัดก็มีนะครับ ร้านสะดวกซื้อไม่ต้องพูดถึงในตำบลชะอมนี่มีเยอะนะครับ สำหรับคนที่มองหา ที่ดินพร้อมบ้านนะครับ ไม่ต้องวุ่นวายเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ ก็บ้านก็มีขนาดที่เหมาะสมนะครับ1ห้องนอน1ห้องโถงกลาง แล้วก็ ห้องครัว สนใจนะครับที่ดินเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงพร้อมบ้าน 0814177993 K Interest ครับ สวัสดีครับ